สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ ในปัจจุบันนี้คงจะเป็นที่ยอมรับไปแล้วนะครับว่าโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นั้นสร้างผลกระทบให้กับทุกสาขาอาชีพอย่างแท้จริง ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบมากเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งในอาชีพที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเข้าไปรับรองอาชีพ นั่นคืออาชีพเกษตรกรผู้ปลูกยางพารานั่นเองครับ เกษตรกรที่มีคุณภาพนั้นไม่ได้มีแค่มีดกับถ้วยรองเท่านั้นครับ แต่ว่าเกษตรกรที่ดีจะต้องมีความรู้และการดำเนินการที่ถูกต้องด้วย เพื่อให้ได้น้ำยางพาราที่มีคุณภาพที่ทั่วโลกต้องการนั่นเองครับ
อาชีพเพาะปลูกยางพาราก็เป็นอาชีพตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเรา เราก็ทำมาแบบพื้นฐานที่ปฏิบัติต่อกันมา พอเราได้รับการเข้าอบรมนี้เราก็ได้รู้ลึกรู้จริง เหมือนกับเป็นการรองรับว่าอาชีพเราเราได้ผ่านการอบรมจนจบหลักสูตรแล้วและได้รับประกาศนียบัตรใบนี้มาค่ะ
ส่วนของคุณวุฒิวิชาชีพยางนะครับผมผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้เข้ามารับการอบรม จริงแล้วการอบรมทดสอบคุณวุฒิวิชาชีพยางเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสามารถเป็นการยกระดับเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรที่ไปรับจ้างกรีดยางเกิดมีความซื่อสัตย์ในเรื่องของการทำอาชีพตรงนี้นะครับ
พื้นที่เพาะปลูกของยางพาราในประเทศไทยนั้นนะครับ ก็ครอบคลุมไปทั่วประเทศเกษตรกรในการเพาะปลูกหรือสร้างผลผลิตทางด้านยางจะต้องมีคุณภาพและมีมาตรฐาน กระบวนการในตรงจุดนี้นะครับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเห็นความสำคัญในการที่จะสร้างมาตรฐานในเรื่องผู้เพาะปลูกยางพาราตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งไปถึงการผลิตเมื่อท่านได้รับไปคุณวุฒิวิชาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วท่านสามารถที่จะยืนยันได้เลยครับว่าผลผลิตของท่านนั้นจะเป็นที่ยอมรับจากผู้ซื้อปลายทางอย่างแน่นอน
สำหรับการเป็นเกษตรกรนั้นฟังดูแล้วเหมือนเป็นอาชีพที่ง่ายๆ ใครทำก็ได้ แต่ท่านจะรู้เลยนะครับว่าถ้าจะเป็นเกษตรกรที่เป็นมืออาชีพจริงๆ ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ท่านเองจะต้องมีทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์ และที่สำคัญครับ ท่านจะต้องได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยนะครับทำให้คนอื่นจะได้ไว้วางใจในคุณภาพมาตรฐานของท่านได้เป็นอย่างดี และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ